สบายดีพี่น้องสบายดีเบิดสุผู้สุคนสบายดี ยามเช้าๆของวันศุกร์เด้อมื้อนี้แม่นางใหญ่ มีบทหนึ่งที่อ่านเจอเนาะที่เห็น ที่ได้ยินแล้วก็มันโดนใจเนาะ ก็เลยสิมาเล่าสู่พี่สู่น้องสู่ป้าสู่ลุงฟังต่อเนาะ อ่า สิมีข้อความสิมีความหมายแนวใดก็อยากให้พี่ให้น้องให้ป้าให้ลุงฟังนำกันเนาะ เพิ่นว่าพี่น้อง คนจน ถ้ามีเงินแล้ว เพิ่นบอกว่าจะจะมีความสุข คนรวย เพิ่นบอกว่าถ้ามีเวลาแล้ว เพิ่นจะมีความสุข คนพิการ ถ้าเดินได้ เพิ่นบอกว่า จะมีความสุข คนตาบอด ได้บอกว่า ถ้าเพิ่นมองเห็น แล้วเพิ่นจะมีความสุข คนขอทาน เพิ่นบอกว่า ถ้ามีข้าวกิน ก็จะมีความสุข คนป่วย เพิ่นบอกว่า ถ้ามีชีวิตรอดอยู่ได้ต่อไป จะมีความสุข คนที่มีความจริงใจ ต่อหมู่ต่อเพื่อน เพิ่นบอกว่า ถ้าได้รับความจริงใจ จากหมู่จากเพื่อน แล้วจะมีความสุข มื้อนี้ก็สิมีเพียงเท่านี้เนาะแต่ว่าสิไปเบิ่งลูกๆเพิ่นเมี้ยนหน้าบ้านแล้วเมี้ยนกองขี้ดินทรายต่อเด้อจ้ะไปเราก็พากันไปเลยน้องคิตตี้กับแม่เฒ่าก็เป็นมือกลองคือเก่าเด้อจ้ะพี่น้องเอ้ยวันนี้ สองน้าหลานก็ได้เป็นมือกลองให้พวกเพิ่นสองอ้ายน้องแม่คิตตี้กับเอื้อยหล้าน้อย เมี้ยนอันล้อเนาะเพราะว่าเมื่อวานนี้ได้ เมี้ยนกองขี้ดินทราย ซุบทรายเข้าไปใส่ในหั้น จักหน่อยก็ สิพากัน เอาไม้เอาหยังไปดันขี้ทรายไว้พี่น้องเอ้ย กูใส่น้ำไว้พี่น้องเอ้ยกูคนละเส้นโลดแหละลูกมันมีสองเส้นนะฮะ บ่บ่ต่ออันนี้ไม้อันนี้ใส่บ่ลูก ใส่ขี้ทรายเฮานี่ เอาเข้าไว้แจ้ห้องเบอร์หนึ่งนี่ลูก คิตตี้น้อย คิตตี้น้อยสบายดีตานายเนี่ยลูก พาออกมาตากแดดมื้อนี้พี่น้องเอ้ย เอาออกมาตากแดดในหัวโลนนี่หัวโลนนี่หัวโลนนี่ รถก็เฮายังได้ปะไว้อยู่นอกพู้นพี่น้องเอ้ยเพราะว่า ช่างเพิ่นเว้าว่ายังบ่ทันได้ให้เอารถใหญ่เที่ยวเข้ามาเพราะว่าย้านมันแตก เพราะว่ามื้อนั้นเพิ่นนี่เด้ลูกนี่นี่นี่ ช่างเพิ่นเฮ็ดแล้วเพิ่นก็เมือเนาะเพราะว่ายังอันอันหนึ่งยังไม้ ไม้แผ่นหนึ่งที่เพิ่นยังบ่ทันได้แกะออกทาง ทางข้างนี่มันเป็นไม้แบบเด้ อันนั้นต่อเอาลูก ลูกก็เอาเอาไม้เอาค้อนตีก็ได้เอาไม้ใหญ่ก็ได้เออไม้ในหั้นแหละลูก ต่อออกไว้ซะ
ก็ออกเองวะนะ
โดยโดยโดยเอาออกโลด
แข็งแล้ว
แข็งลูกมันยังละออกค่ะ
ม่วงนี่ปูนถึงบนหลายๆหนึ่งค่ะพี่พี่
ลูกเงิงหันมันยังละออกเองตะปูได้ลูกตัวนั้นค่ะ
ตัวนี้
น้ำเอื้อยไผ่นะ สะดวกสบายเลยพี่น้องเอ้ย
ตี
<laughs> นี่ลูกเอาเงืองไม้นี่ออกนี่เคาะฟ้านี่เคาะอันนี้นี่ลูก บ่แม่นแม่ว่านี่เคาะทางนี้นี่ โอ้ย เออ ลูกเอาไปป้าไปวางอันนั้นกล่องทรายเฮาหันผู้ที่โต๊ะใส่เลย เออได้น้อยลูกไปเอาคอนตีไปลูกไป เอาจองมาพร้อมเด้อ สองน้อยเพื่อก็สิจัดการต่อพี่น้องเอ้ย แม่ก็สิขอเป็นมือกลอง กับน้องคิตตี้น้อย เด้อ
ก็มันเหล็กอยู่นั่นนะ
ส่วนตัวนั้นขึ้นนะลูก
ฮะ
มาเมียนขี้ทรายเด้อพี่น้องเอ้ยเพราะว่าขี้ทรายสร้างเพิ่นสั่งมาล่ะ มันย้ายหลายบ่อนย้ายหลายบ่อนหลายที่แล้วก็ เก็บมาโฮมเข้ากันก็เลยเหลือประมาณนี้พี่น้องเอ้ย ก็เผื่อไว้ เหลือก็เป็นการดีเนาะ สิก่อกำแพงต่อถ้า สร้างเพิ่นมาเพราะว่าเมียเพิ่นได้ลูกสร้างที่เฮ็ดเรือนเด้อสิมาก่อกำแพงให้พี่น้องเอ้ย ตัวสีแดงอะไรลูกหลาน้อย
ทำไมทำไม
จับซอยเอื้อยให้ลูก บุญรอดบุญรอดเคลียร์ลงเฮ็ดหยังหานั่นฮะ
เราอยู่ในยังโง่บ่ได้แต่มาตอนอยู่นอกยัง
อยู่เครื่องกลางค่ะลูกเออเออแล้วเบื้องนั่นแหละต่อทางนอกวันนี้ บุญรอดบุญรอด บุญรอดบุญรอดอย่าเคลียร์ลงลูก
บุญรอดบุญรอด
เออ
มูเสียงมันบุญที่ลง
เอ้ยหมูสาขึ้นเพิ่นพาเคลียร์ลง ส่วนนี้ก็จะรับแล้วมือกลองจะรับแล้วป้าลุงเอ้ย
ฮะ สบายดีจ้าลืมว่าสบายดีบ้างไหม
<laughs> เออต่อหันแหละลูก บ่มีเวียกมีงานหยังเด้อพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ฮะพาลูกๆมาซ้อมขี้ดินทราย ตันขี้ดินทรายไว้เนาะ เหลือจนจะเป็นรถพุ่นแหละเพราะถ้าเรา เอามาจากอ่า แต่ละกองแต่ละกองที่เพิ่นเคลียร์บ่เบิดแล้ว ถอนโฮมเข้าใส่กัน
น่าเจ็บนะคะ
ไปเก็บไม้มาให้เอื้อยอีกลูก มือกล้องตาจำแจวแล้ว มือกล้องตาจำแจวแล้วอย่ารับเลยพี่น้องเอ้ยไปพาคิตตี้น้อยไปรับก่อน ยังบ่ทันได้แล้วซ้ำเป็นมือกองนี่ก็เนาะแต่ว่าทางนี้รับแล้วสิพาไปรับก่อนพี่น้อง มักถั่วกบ ต้นถั่วกบนี่ก็ใหญ่ไวๆพี่น้องเอ้ย สิท่วมหัวแล้ว เอาอีกเบิดฝนนี่ก็ ยามแล้ง ปีหน้าก็คือสิ อันนั้นแหละ คือสิได้ห่มแหละแถวหน้าบ้านเฮา จั่งสิขอย้ายเอา โต๊ะหินออกมาวางไว้ใส่ในนี้ แล้วแล้วลูก
แล้ว
คลิปนี้แม่นางใหญ่กับน้องคิตตี้ก็ลาป้าลาลุงไปก่อนเพราะว่ามือกล้องมื้อนี้รับรับแล้วพี่น้องเอ้ย ขอบมกขอบใจผู้ที่เข้ามาชม จนจบคลิปเด้อขอบมกขอบใจทุกกำลังใจที่มีให้ครอบครัวสาวผู้ไทยมาโดยตลอดเนาะบ๊ายบายพี่น้องเจอกันในคลิปหน้าเพราะว่าจะคิตตี้น้อยอ่าตื่นแต่นอนแหละ สิพากันลงสวรรค์เนาะเอื้อละน้อย
แม่น
สิไปซื้ออ่าที่นอนพี่น้องเอ้ย บ๊ายบายบาย
บ๊ายบายจ้า